ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เป็นไงครับเป็นไงครับลงรถไฟมา หกชั่วโมงเอง ดูไม่ดูไม่ช้านะ ไอ้ ไต้หวันค่ะ หนึ่งสองสาม
เออเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอดเดี๋ยวอดแล้วนะ
วิดีโออยู่พี่พี่กดตรงนี้พี่กดปุ่มนี้ได้พี่กดปุ่มนี้ได้
ได้ได้
พี่กดปุ่มนี้ได้
โอเคโอเคโอเค เอ๊ะมันได้มั้งไหมเนี่ย
ได้พี่อ๋อเดี๋ยวเราซื้อส้มโอสองลูกครับ
ใจร้าว ถ่ายได้
เป็นไงฮะ
การพัฒนาต่อขาโอ
ถึงแล้วอาจารย์หน้าถ่ายรูปก่อน อ่ามาถ่ายวิดีโออันนี้ถ่ายโครงการนี่
ไปไปนี่
ไปอ่านี่ไปก่อน
เอาด้วย
เอาหมดเอาหมด
อ่าอ่าถ่ายหมู่ก่อนใช่ไหม
อ่าถึงแล้วถึงแล้วครับเชิญครับเชิญข้างหน้านี่เลยครับเชิญข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ว่าไงลูกมา มา มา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  เอาเข้าเข้าใจเข้า เอาพร้อมพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
สลัดกินไหมลูก
พร้อมยังครับพร้อมยังครับเดี๋ยวเราหนึ่งสองสามเช็ค เช็ค เช็ค เซลฟี่ ถึงแล้วกาแฟขี้ชะมด เอาขี้ชะมดอีกที
ขอตรงนี้สักลูกเลย
ร้านกาแฟชะมด
เอาน้องออกเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
อ่ะพี่ใส่ไปก่อน
เหนื่อยครับไม่เท่าไหร่
เหนื่อยไหมครับ
โอเค
ไม่เหนื่อย
วันนี้อากาศ
ก่อนเข้าที่พักไปร้านกาแฟก่อนนะ
อ่ะไป
เย้
ไปร้านกาแฟก่อนก่อนเข้าที่พักไหม
ได้พี่ โอ้โห
อันนี้อย่างเงี้ยข้าวเปล่าก็กิน
หิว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  หนูหิวหนูหิวหนูหิว หนูหิวหนูหิว
ไอ้อย่างเงี้ยข้าวเปล่าก็กิน
หนูหิวหนูหิวโอ้โห
อาค่ะพี่เบียว
แก แก แกเป็นไง
ถาม
วันนี้ได้กินของดี
ไม่เคยนะหมาข้างถนนอ่ะข้าวเปล่า
โอ้โห เฮ้ยไม่น่าเล่นได้เนี่ยน้ำอ่ะ เลี้ยวขวานะ แต่เดี๋ยวไม่รู้ตรงไหน เดี๋ยวถามพี่ภูมิก่อนนั่นคืออันนี้มั้งขวาอันนี้มั้งไปไปหน้าชายหาดก่อนถ่ายรูปก่อน โอ้ ดู ดูไม่น่าไม่น่าจะเล่นน้ำได้เนี่ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ถึงแล้วเป็นไงครับ
โอ้ บรรยากาศดีมากอากาศดีมาก
โอ้ลมไม่ค่อยแรงเลยดูทะเล
คลื่นแรงมาก
ดูคลื่นนะดูคลื่น
สูงมาก
โอ้ มาถึงแล้ว ไอ้น้องหมานี่ขาเจ็บทุกคันทุกตัวเลยนะ ไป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  เลยครับไปเลยครับ โอ้โหสวยอ่ะ โอ้ย ดูวิวข้างหน้าดิ ว้าวเท่จังเลย ว้าว
เขาเหมือนหมีตัวเล็กเลยอ่ะ
ไม่กลัวไฟด้วย
เขาเหมือนหมีตัวเล็กอ่ะ
น้อง
เขาไปไหนไป หันหน้าไปฝั่งนู้นแล้ว